โอ้โห
ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
เอ้ย อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งโอ้โหเต้นทำไมเนี่ยวุ่นวาย
ดีเจเพชรจ้า ดีเจและพิธีกรคุณพ่อลูกหนึ่ง ที่วันนี้จะมาเปิดใจล่าสุดหลังข่าวเมา มีความรักครั้งใหม่ว้ายแอบคุยกับสาวนอกวงการอยู่จริงไหมว้ายว้ายพร้อมมาเปิดเผยชีวิตหลังหย่ากลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง และความรู้สึกหลังอดีตภรรยานิวเคลียร์เออาร์โพสต์รูปเซ็กซี่หนักมาก แล้ววันนี้จะมาอัปเดตความแสบซนซ่าของลูกชายน้องไทก้า ที่บอกเลยว่ามีแววเจ้าชู้ได้พอเลยทีเดียว งั้นไม่รอช้าละ ขอต้อนรับคุณพ่อหนุ่มสุดเฟี้ยวดีเจเพชรจ้า
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับน้องสนิทของผมและพี่ๆของทุกคนที่นี่เพชรจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและที่พี่เพชรจ้านะคะ ถอดแมสได้เพราะตรวจ เอ ที เค ผ่านเรียบร้อยรวมถึงพิธีกรทั้งสองท่าน สามท่านนะคะ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากโควิดอย่างแน่นอนที่สำคัญแขกแขกรับเชิญทุกคนก็ปลอดภัยที่สำคัญ ภาพรวมทั้งหมดถือว่าดีปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณมากอาจารย์ครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าวันนี้คุยแซ่บโชว์เราจะคุยแบบสบายๆ เพราะนี่คือหนึ่งในน้องรักผมหนึ่งในพี่รักของทุกคนที่นี่ เพราะฉะนั้นมีอะไรไม่ต้องปิด มีอะไรอยากจะ
ไม่มี
มีอะไรอยากอยากจะอยากจะแก้แก้
มาเต็มเลยวันนี้ วันนี้มาต่างจากคราวนั้น คราวนั้นจะดูแบบเอ่อแผลยังสดอยู่
ยังเศร้านิดนึง
ใช่
แล้ววันนี้
ตอนนี้อ่าแผลหายแล้ว
โอ้ย
หายแล้วหายแล้ว วันนี้จะสนุกคึกครื้นกว่าวันนั้น
พร้อมรบไหม พร้อมรบหรือยัง
เอ่อพร้อมพร้อมรบแล้วครับผม
เอาล่ะวันนี้จะไม่เศร้าอีกต่อไปถามเรื่องลูกก่อนดีกว่า
มาเลย
น้องไทก้าเอามีคลิปหลุดออกมา ไปบอกรักไปหอมแก้มลูกพี่เบนซ์พี่มิกเขาอะ
ไม่แล้วลูกพี่เบนซ์ที่บอกอย่างนี้น้องปรางใช่ไหมเขาบอกว่าหนูรักไทก้าหนูไม่รักพ่อแม่แล้วว่า
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
คือเอ่อลูกของมิกเนี่ยคุณมิกบรมวุฒิเนี่ยนะครับเขาเรียนห้องเดียวกันกับไทก้า
เออ อ๋อ
อ่าชื่อน้องปราง ปรางกับไทก้าเนี่ยจะเหมือนกับสนิทกันที่โรงเรียน แล้วเขาก็นอนกลางวันด้วยกัน
สนิทเพราะพ่อแม่หรือสนิทกันเอง
โน่เขาไปสนิทกันเอง
อ่า
อ่าเสร็จแล้วเวลาที่ลูกกลับมาจากโรงเรียน เราก็จะถามว่าเป็นยังไงวันนี้ได้นอนกลางวันไหมนอนนอนกับใคร นอนกับปราง
อ๋อ
อ่าแบบเหมือนนอนจับมือกัน
เออ
ที่โรงเรียนก็เพ้อพบไปเรื่อยอ่ะ
เออ
อ่าลูกผมก็จะเพ้อเจ้อไปเรื่อย แล้วก็บอกชอบน้องปราง แล้วแล้วก็เป็นไงได้คุยอะไรกัน วันนี้ไปหอมแก้มเขามา
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวก่อนละเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ก่อนนะเนี่ยใครกอดใคร
เนี่ย
หนูกอดเขา
<laughs>
เออทำไมถึงปล่อยให้ไทก้าไปหอมแก้มลูก
หนูรักไทก้า หนูรักไทก้ามากเลย
มันบาดใจ
ไม่พี่มิกเขาอาจจะรักแบบเพื่อนไงพี่
หนูรักยังไงหนูก็รักยังไงหนูก็รักไทก้ามาก
ปัง ปาง ทำไมรักเขา
แม่กับพ่อแล้ว
เขามาหอมปางหรือเปล่า
ไม่เลย
แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น
กอดไทก้ากอดไทก้ากอดไทก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครใครใครกอดใคร ใครกอดใคร
เราหรือเรากอดเขา
เมื่อวานไม่ใช่เหรอที่เขามากอด
เรากอด
แล้ววันนี้เขาหอมหนูไหม แล้ววันนี้หนูหอมเขาไหม อ่าแล้วไปเอาเมื่อกี้ในรถบอกว่าหอม
วันนี้เราหอมเขาเปล่า
นี่เดี๋ยวก่อนนะถามก่อนเห็นนี่มิกเล่นอย่างเงี้ย
หอมออกแค่กอด
ถามไม่จริงหัวนิกมิกเป็นคนห่วงป่ะ
ห่วงลูกสาว
ผมว่าห่วงผมว่าคงเครียดพอสมควร
บ้าสามปีสามขวบแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ขนาดเราเนี่ย ลูกเนี่ยมามาเล่าให้ฟังว่าไปหอมลูกสาวเขา
เออ
เรายังบอกเฮ้ยมันไม่ได้นะลูก เพราะว่าเขามีพ่อมีแม่ จะไปซีซัวหอมเนี่ยไม่กลัวไม่กลัวพ่อเขาหรอ
<laughs> เออ
แล้วก็เลยถ่ายคลิปไม่กลัวลุงมิกหรอกไม่กลัว
<laughs>
เราก็เลยส่งคลิปนั้นน่ะไปให้มิกอีกทีนึง
เออ
มิกมันก็หัวร้อนเลยโอ้โหไม่กลัวไม่กลัว
เออเท่าที่รู้จักมาพี่มิกอะห่วงลูกสาวจริงๆแล้วเวลาไทก้าไปทำอย่างเงี้ยเขาจะแบบมีคลื่นเล็กๆอะไปดูสิมีคลิปว่าทำไมถึงไม่กลัวอืม
ใครกอดใคร ใครกอดใคร
เราหรือเรากอดเขา
เมื่อวานไม่ใช่เหรอที่เขามากอด
ไทก้า
คลิปไทก้าเปล่า
อันนี้คือไทก้าที่ที่เพชรจ้าถ่ายส่งให้มิก
ใช่ใช่
มีไหมมีไหมถ้าไม่มี
คือเราก็สอนลูกไงว่าแบบเฮ้ยอย่าไปกอดไปหอมลูกสาวคนอื่นนะมันไม่ดี
อ๋อ
อ่า
แต่เป็นพ่อที่ดีนะเพราะว่าเขามีพ่อมีแม่
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้ากอดใครถามมาขอโทษนะครับมีพ่อมีแม่ไหมไม่มีแล้วก็ไม่กอดนี่
ไม่มีแล้วมันจะเกิดมาไงอะไรเนี่ย
แต่เห็นว่าเวลาเฮียบอกไทก้าไทก้าก็ไม่ค่อยฟังด้วยในเรื่องนี้
คือเหมือนกับเขาก็ยังไม่รู้เรื่องอ่ะเออเพราะเวลาเขามีน้องสาวอย่างดิสนีย์อย่างเงี้ยพ่อแม่จะสอนตลอดอากอดกันหอมกันอย่างเงี้ย
จุ๊บกัน
จุ๊บกันเขาก็เลยรู้สึกเป็นเรื่องปกติเวลาที่สนิทกับใครก็ทำได้
เข้าใจ
นะคะ
ตอนนี้น้องไทก้านะคะเกือบสามขวบแล้วเห็นว่าเริ่มรู้เรื่องหลายเรื่องมากขึ้นล่าสุดเต้น cover ได้ดีๆมากเป็นยังไง
เออคือตอนนี้เขาบ้าดารามาก
อุ้ย
เขาบ้าดาราตอนนี้เขาคลั่งคุณเจเลอร์คุณเจเลอร์
จริงเหรอ
น้องเจน้องเจเจ
ดาราเดี๋ยวคือดาราไทยหรือดารานอก
ดาราไทยล้วนๆเลยครับ
อ๋อเหรอ
เขาจะเต้นเพลง เอ็ม วี ดีๆของเจเลอร์อย่างเงี้ยจะแบบ cover พยายามหัดเต้นใช่อันนี้อันนี้คลิปที่ขึ้นนี่เป็นคลิปคุณมิกคุณมิก
อ๋ออ๋ออันนี้อ่ะ
พ่อน้องปรางอ่ะ
ที่บอกว่าไม่กลัวใช่ไหม
อันนี้เจเลอร์ละอันนี้เจเลอร์ วันนี้ทำไมนะ
ไปหอมแก้มน้องปัง มาจากชื่อโรงเรียน
แล้วขอพ่อหรือยังอ่ะฮะพ่อน้องปางอ่ะ กลัวพ่อเขาว่าไหมครับ พ่อน้องปรางอ่ะกลัวไหม
ไม่กลัวหรอก จะหอมเยอะๆเลย
หอมเยอะ
ไม่กลัว
เออดูจะหอมเยอะๆ
โอ้
ท้าทายท้าทาย
เลย
ค่ะ
รู้เลยว่าได้เลือดใครมา
นั่นแหละคุณมิกเห็นคลิปนี้ไอ้เจ้าหอมเยอะๆเลยเนี่ยขึ้นเลย
เหรอ
ขึ้นเลย
เขาแย่เล่นน่ารักจะตายเฮ้ยพระเจ้าถามหน่อยสมมุตินะขำๆเลยนะสมมุติ
ใช่ใช่ใช่ เออเออครับ
อนาคตยี่สิบตอนยี่สิบเนี้ย แล้วแต่งงานกันอะแล้วกลับมาดูคลิปอย่างเงี้ย
โอ้โหคงน่ารักมากเลยนะ
เนอะ
เออเออใช่แต่เอ่ออายุยี่สิบอย่าเพิ่งแต่งเลยครับเฮีย
เอ้ย
เออใช่
นี่ก็ห่วงลูกห่วงลูกกันเหรอเนี่ย
ใช่สักสามสิบกำลังดี
อ๋อเหรอ
เออหรือไม่ก็ไม่ต้องแต่งเลย
ชมพู่เห็นไหมอาจารย์เห็นไหม
เดี๋ยวนะเหมือนเหมือนเอาความรู้สึกพ่อไปใส่ในลูก
ใช่
ห่วง
แล้วแต่ดวงแล้วแต่โอกาสแต่ว่าเมื่อกี้นี้เห็นคลิปแวบๆโผล่มานิดนึงแล้วเรื่องของการ cover การเต้นเพลงดีๆของเจเลอร์ไหนขอดูหน่อยซิว่าแบบเต้นดีขนาดไหนนี่
ค่ะ
อย่าไปบังเขาเหรอ ก่อนด้วยเด็กก่อนด้วย
ว่าลูกเต็มที่นะพ่อมีเพี้ยนด้วยนะ
เออ
คือเราอ่ะไม่เคยไปเสพผลงานวัยรุ่นของน้องเชเลอร์เลย
รู้
จนกระทั่งลูกเรามันดูเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
เออ
ลงไปเป็นลูกคู่หางเครื่องให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเอา
คลุกคลี
แล้วนี่แล้วเจเลอร์เขารู้ไหมว่าลูกเราชอบเขามากอ่ะ
เเขาน่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าทางนิวเคลียร์เนี่ยรุ่นเดียวกันเจนเดียวกันเขาก็จะน่าจะส่งข่าวบอกกัน
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะ อ่ะ
อ่าแหมเห็นเฮียแบบเลี้ยงลูกมาตั้งแต่ลูกยังพูดไม่ได้ดูแลเองทุกอย่างจนตอนนี้เห็นแบบพัฒนาการขนาดนี้มีความเหมือนพ่อเยอะขนาดไหนเอามุมในเรื่องของการชอบมองสาวก่อนเฮีย
ใช่ โอ้โห เอ่อจริงๆเขาชอบชอบผู้หญิง
เออ
อ่าแล้วก็ชอบคนสวย
ค่ะ
อย่างเช่นแบบ
อันนี้พูดถึงลูก
หมายหมายถึงพ่อเฮ้ยยังหมายถึงลูกครับหมายถึงลูกอย่างเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเงี้ยก็บอกว่าป๊าป๊า
เอ้ย
ช่วยเปลี่ยนพี่เลี้ยงใหม่ให้หน่อยอ่าเราก็ตกใจว่าเหมือนเอ๊ะพี่เลี้ยงไปแกล้งหรือพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่าทำไมอะลูกเอาสวยกว่านี้
อืม เฮ้
บ้า
อ่าขอสวยๆกว่านี้
ย
สามขวบเขาเข้าใจเขาเขาเขาแบ่งแยะได้หรือว่าคนไหนสวยคนไหนไม่สวย
ใช่ ใช่เขาแบ่งได้ละเขาแบ่งได้เลย
แล้วเขาเวลาใครสวยเนี่ยมันเป็นยังไงอะพี่จ้า
เอ่อ
เคยผมยาวหน้าเล็กๆอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่นะจะเหมือนกับคนที่ ดูแลตัวเอง
ค่ะ
เขาจะดูออกจากการดูแลตัวเองแต่เขาอาจจะยังแยกหน้าตาไม่ออกว่าพิมพ์นี้สวยพิมพ์นี้ไม่สวยแต่เขาจะดูจากคนที่ดูแลตัวเองเช่นแบบมีที่คาดผมมีขนตา
อ่า อ่าอ่า
ปากแดงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
อ่าแต่แม่บ้านคนอื่นถ้าแบบไม่ได้แบบแต่งตัวอะไรเลย
อ่า
ค่ะ
ขาก๊วยเสื้อยืดตัวใหญ่ๆอ่าอย่างเงี้ยสำหรับเขาก็อาจจะคิดว่า
เออ
อ่าไม่สวย
แล้วเพชรจ้าสั่งให้แม่บ้านติดขนตาปากแดง
เขาติดของเขาเองเขาติดของเขาเอง
อ๋อเหรอ
ใช่แม่บ้านบางคนใช่
พี่เพชรจ้าแล้วเรื่องนี้คิดว่าเป็นพรสวรรค์ที่ได้จากพี่ไหม
อืม
การสแกนสาวๆ
ใช่
สแกนสาวๆผมว่าน่าจะเอออยู่ในเชื้อ อยู่ในเลือดอยู่ในเลือดใช่
อ่ะแต่เรื่องหนึ่งที่อดีตภรรยาคุณซึ่งเป็นน้องสาวพวกเราด้วยคือนิวเคลียร์นั่นเองเขาบ่นเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยชอบพูดคำหยาบจนลูกเนี่ยติด
อ่า
คำหยาบที่ลูกพูดถึงนั่นคือคำว่า
วะวะคือเขาเนี่ยอยู่กับเราแบบเขาเรียกว่าตลอดอ่ะแล้วเราก็อยู่แต่กับผู้ชายล้วนๆทุกคนก็เป็นตัวเองเต็มที่อ่าแต่อาจจะไม่ได้มี คำหยาบอะไรที่มันหยาบมากอาจจะมีวะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เพชรจ้าว่าวะนี่หยาบไหม
สำหรับผมไม่หยาบ
อาจารย์ว่าคำว่าวะหยาบไหม
กลางๆนะพี่
กลางๆใช่ไหมเพราะว่ามันมีคำที่ไทก้าติจะบอกว่าโหโคตรมันเลยว่ะป้า
อ่ามันเขาไม่ได้มาคำว่าวะคำเดียวเลยมาเป็นชุดพาไปขี่มอไซค์ลงมา โคตรมันเลยว่ะป้าอ่ามันเหมือนคำวัยรุ่นน่ะมันเหมือนคำผู้ใหญ่
ก็ได้มาจากพ่อแล้ว
อ่าได้ได้ได้ยินมาจากพวกเรานี่แหละ
แล้วคุณพ่อได้คุยกับแม่ไหม
คือตอนก่อนสมัยก่อนตอนที่เรายังไม่ยังไม่ได้เลิกกันเขาก็จะบอกเฮ้ยพยายาม อย่าพูดคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็โอเค เพราะว่าเราอยู่กับครอบครัวเราไม่ได้อยู่กับเพื่อนเลย เราก็อยู่กับเขาเพราะฉะนั้นเราแทบไม่ได้ใช้คำหยาบอยู่แล้วเราบอกโอเคแต่ทีนี้ตอนนี้เราแยกตัวมาเหลือแต่ชายล้วนละชายสี่บะหมี่เกี๊ยวของผมเนี่ยเพราะฉะนั้นในวงเพื่อนผู้ชายมันก็เป็นตัวของตัวเอง แต่ลูกเนี่ยได้ยินไหมก็ได้ยินแต่เหมือนเขาจะคัดกรองนะเขาจะไม่พูดตามเราใช่
ค่ะแล้วนิวบ่นไหมล่ะเฮีย
ไม่บ่นละเพราะตอนนี้นิวก็อาจจะไปมีแก๊งสาวๆชะนีสาวๆที่เขาก็แกมึงกูอ่ามันใช่ไหมมันก็เลี่ยงไม่ได้
อ่าแต่เวลาข่าวอย่างนี้ออกไปใช่ไหมคนเอาจริงส่วนใหญ่ที่เขาชอบเพชรจ้าชอบอยู่แล้วไม่บ่นหรอกแต่คนที่เขาพร้อมลบใส่อ่ะมันก็เกิดคือบอกว่าเป็นพ่อภาษาอะไรพูดคำหยาบใส่ลูกอยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านั้น
คือเราอ่ะพูดใส่ลูกใช่ไหมหมายถึงว่าเราไม่ได้พูดใส่เขาเราพูดกับเพื่อนเราอ่าแล้วเราก็จะหันไปบอกเขาว่าไอ้คำแบบเนี้ย มันไม่ควรพูดนะเป็นคำพูดของผู้ใหญ่
ค่ะ
เด็กมันเข้าใจอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาไปโรงเรียนสังคมเขาถ้าไม่มีใครพูดก็เขาก็จะไม่พูด
เข้าใจ
ค่ะ
เอาอย่างนี้เรื่องลูกจบไปเรื่องต่อไปคุณเพชรจ้าบอกแล้วพี่พีเค ไม่ต้องถามให้สองคนฝ่ายนั้นถามเอง
พี่เพชรจ้า
เงียบเพราะพี่รู้เยอะเกินไป
อุ้ย
ครับ
อาจารย์
โอ้โหจั่วหัวไม่ได้เปิดรายการเลยเหรอ
พี่เพชรจ้าคะ
คำว่ารักครั้งใหม่เลยเหรอ
พี่เพชรจ้าจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่คนอื่นหนึ่งในนั้นก็อาจารย์เหมือนกันแอบมองพี่มานานแล้วรอพี่มานานจนถึงวันนี้ ได้ข่าวพี่โสดและพี่กลับมากระชุ่มกระชวยตอนเนี้ยมีคุยกับสาวนอกวงการยังไงคะ
คือเกิดให้อาจารย์ฟังก่อนช่วงที่ผมโสดเนี่ยผมคุยกับผู้ชายล้วนๆมาสองปีนะครับอาจารย์
เดี๋ยวนะเคลียร์ก่อนคุยกับผู้ชายล้วนๆนี่คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมคะ
คือไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ไม่เปลี่ยนครับขอ confirm ไม่มีทางเปลี่ยนครับ
ถ้าขอเพิ่มอาจารย์อีกสักคนได้ไหมครับ
ได้ครับอาจารย์ได้
เพราะอาจารย์ชอบบ้านเขา
ใช่ใช่
ชอบไปยืนหน้าบ้านเขามองเขา เขาดูดีมาก
คือเราเราคุยแต่กับเพื่อนผู้ชายมาตลอดอ่าเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่เราเริ่มจะมีเพื่อนผู้หญิงมาคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมสองปีแรกเฮียคุยกับผู้ชายยังไม่เปิดใจคุยกับผู้หญิงนะตอนนั้นมันยังใหม่ไปเหรอเฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เปิดนะไม่มีโผล่มาดีกว่าอ่าไม่มีโผล่มาดีกว่า
แสดงว่าตอนนี้มีโผล่มาแล้ว
ค่อยๆมีมีให้คุยบ้างแล้วน้องๆก็มีมีน้องๆแบบที่แบบเหมือนตอนนั้นเนี่ยเราแบบเพิ่งจะโสดคนเขาก็จะแบบเอ๊ะเขาจะกลับไป return หรือเปล่าแฟนคลับก็แบบยัง move on กับคู่เราไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีใครอยากจะมายุ่งอ่ะ
มาคุยกับเราใช่ไหม
ไม่อยากมา
เขายังไม่มั่นใจ
ไม่อยากงานเข้าอ่ะ
ชมพู่คำถามต่อไปมาจากทางบ้านโยนทางบ้านก่อนเลยนะ
ทางบ้านในข้อความอยู่ตรงไหนครับผม
ข้อความทางโน้นครับทางบ้านฝากถามอันนี้ทางบ้านไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้อยากรู้เลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้คุณเพชรจ้าคุยกับผู้หญิงกี่คน
กี่คนเหรอฮะ
กี่คน
เข้ามาได้หมดเลยแล้วกันครับกี่คนผมก็รับครับผม
เอาอย่างนี้วันวันหนึ่งอะตื่นมาตอนเช้าทักกี่คน
เฮ้ยไม่ค่อยมีเลย
ผู้ผู้หญิงที่คบด้วยคือตื่นสายหมดเลยเหรอ
ใช่เขามาคืนมาคืน
อ๋ออ่ะ
ยังไม่ใช่
บอกแล้วไม่ไม่ได้ทำธุรกิจเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นไม่ใช่
โอ้ย คืออย่างนี้คือแบบน้องๆที่เรามีเนี่ยที่เรารู้จักที่เรารู้จัก
น้องๆที่เรามี
แล้วดูใช้มืออย่างนี้ใช้มืออย่างนี้
ที่เรารู้จักเงี้ยเออเราก็คุยได้เราคุยได้เราไม่ได้มานับว่าเออฉันอะไรอะไรเงี้ย
อ้าวงั้นถามอย่างนี้ก็ได้กี่คนที่ไม่เสร็จมาหาว่ากินข้าวหรือยังตื่นหรือยังนอนหรือยัง
อุ้ยคิดนานนะเฮีย
ไม่มันไม่ค่อยมีจริงๆ
มันมีมันต้องมีสิ
มันไม่ค่อยมี
แล้วเวลาถ้ามีอย่างเงี้ยชมพู่กับอาจารย์มีอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาใส่ใจในชีวิตเราจริง
มีไม่เยอะมีไม่เยอะนานๆทีดีกว่าไม่มีทุกวันหรอก
ไม่เยอะกี่คน
ทักทายบ้างตามแก้กระแส แก้กระแสแก้กระแส
ไม่พูดไม่พูดแล้วสัมภาษณ์
นี่พี่พีเคพูดอย่างนี้แสดงว่ารู้จักหนึ่งในผู้หญิงคนนั้นแน่เลยอ่ะ
โอ้พี่ไม่รู้หรอกแค่เห็น
หรอก
ใช่คนที่เห็นใน ไอ จี Story บ่อยๆไหมพี่
อ๋ออันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่คือพอเราโสดใช่ไหมเราจะเราจะรู้แหละว่าแฟนคลับเราอ่ะเขาจะต้องแอบมองทุกอนูอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราลงอะไรไปอ่ะเราจะบริสุทธิ์ใจมากก็คือไอคนที่เห็นบ่อยๆนั่นคือเมียเพื่อนที่เรียกว่าเป็นป้าในดวงใจของไทก้า
ค่ะ
อ่าซึ่งเขาจะชอบมาเลี้ยงไทก้าซึ่งเวลาเขามาสามีเขาก็มาด้วย
แสดงว่าคนที่เห็นในภาพใน ไอ จี Story ไม่ใช่คนตัวจริงพี่เพชรจ้ายังไม่เปิดยังไม่เปิดหน้าตา
ยังไม่อยู่ใน ไอ จี
ยังไม่อยู่ใน ไอ จี
สรุปคือใครครับพี่เพชรจ้า
ยัง
อาจารย์จะได้ถอดใจ
ถือว่าเราคุยคุยอยู่เราคุยคุยอยู่
ชอบมือเรายังคุยคุยอยู่
เราคุย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรายังคุยคุยอยู่
แล้วแล้วแล้วไทก้าได้เจอบ้างหรือยังคะ
หนึ่งในสิบเนี่ยในมือคุณเนี่ย
คือถ้าผมคุยกับใครผมก็โอเพนหมดมาเจอได้หมดเลย
ก็คือมาที่บ้านได้มาเจอกิน
ได้ได้ได้เป็นน้องๆมาได้หมดไม่ติดไม่ติดขัดอะไรเลยครับผม
นี่เพชรจ้าถามได้ไหม
มาเจอนิวก็ได้ไม่ติด
เลิก เหรอ
ใช่ใช่มาได้เลยเอาแล้วก็ถ้าเขามาแบบ มาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ เขาเรียกอะไรมาแบบ
สมมุติมากับเพื่อนห้าคนแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าคนนี้มีใจให้เราเรามีใจให้เขาคุณสามารถที่จะแนะนำ
มาได้มาได้เลย
แนะนำรู้จักกับนิวได้เลยเหรอ
มาได้เลยมาได้เลย
แล้วบอกกับนิวว่าไง
ฮะ
บอกนิวว่าไง
ก็เนี่ยน้องๆก็รุ่นน้องหมดอ่ะ
ไม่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 แนะนำคนนี้ยังไง
น้องน้องเนี่ยน้อง
ใช้คำว่าน้องหมดเลยแล้วก็กวาดแม่งรวบห้าคนเลย
ใช่ ไม่จะต่อให้มาคนสองคนก็บอกก็มาได้ไม่จำเป็นต้องมาเป็นก้อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเป็นก้อนไหมไม่เหมือนคนเลยพี่
มามาเป็นก้อนหมายถึงมาเป็นกลุ่มมาเป็นเซตอ่าอ่
เป็นกลุ่ม อ๋ อ
พี่เพชรจ้าแล้วถ้าเกิดเราเจอคนที่พิเศษจริงๆแล้วจะต้องพูดกับอดีตภรรยาจะต้องบอกเขาว่ายังไง
า โอ้ยสบายมากเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราก็เหมือนเปลี่ยนสถานะมาแบบคือคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมัน อาจจะแบบมีความตึงๆหรือเปล่า
ฮะ
เครียดแค้นพยาบาทอะไรหรือเปล่าแต่ไม่มีเลยเพราะอย่าง
ค่ะ
ทุกวันนี้เจอหน้ากันทุกวันคุยกันทุกวัน
ค่ะ
สองวันที่แล้วยังนั่งกินเหล้ากันอยู่เลย
อืม
นั่งกินเหล้ากันสองคนอยู่ในห้อง
แสดงว่าตอนนี้คือเป็นเพื่อนเลย
ใช่เป็นเหมือนน้องมากกว่า
แล้วเขารู้สึกเหมือนกันไหม
เหมือนเหมือนเหมือนผมว่าเหมือน
อืม
ค่ะ
ใช่
แต่เฮียก็บอกว่าตอนนี้
มันชิลมาก
เปิดใจแหละมีผู้หญิงเข้ามาได้แค่เป็นแฟนแต่ว่าจะเลยไปถึงขั้นแต่งงานเนี่ยไม่เอาแล้ว
ใช่คือเรา เราไม่อยากแต่งงานแล้วเออหรือคนที่มาเขาอาจจะไม่อยากแต่งกับเราแล้วหรือเปล่า แบบ
เอาแล้วคืออันนี้เข้าใจนะเพราะพี่คิดเหมือนกันสมมติถ้าเกิดอยู่ดีวันหนึ่งพี่เกิดโสดขึ้นมาพี่ก็ไม่แต่งงานอีกแล้วนะ
เพราะพี่เปลืองตังค์พี่บ่นพี่บ่นว่าพี่เปลืองห้าล้าน
เออ
เออ
พี่เลย
ใช่
เลิศ
ไม่แต่ง
มัน
แขกสัมภาษณ์แขก
ไอไอเปลืองอ่ะมันก็เรื่องหนึ่งเออแต่แต่เราตั้งแต่แรกอ่ะเราเป็นคนไม่ไม่อยากแต่งงานตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อเอ้าเหมือนกันเลย
ฮะ
เออใช่เราพันเดียวกันเฮียตั้งแต่ต้นเลยแต่เผอิญว่าแบบเรามีเรามีน้องนิวตอนนั้นอ่าแล้วด้วยอ่าทำนองคลองธรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเขามีความฝันอยากแต่งงานอ่าเราก็เลยแต่งใช่
ใช่ อืม อ่าแต่แต่ว่าคือตอนนี้เอาจริงๆแล้วถ้าผู้หญิงคนใหม่ที่มันถูกใจเราจริงๆอ่ะแล้วเขาบอกว่าพี่เพชรจ้า
อืม
หนูอยากแต่งงานมีลูกค่ะ
ไม่แต่งแล้วไม่เอาไม่เอาแล้ว
เฮ้ย ถ้าเขาบอกว่าหนูอยากแต่งงานมีลูก
ใช่คือตอนแรกนะเราเคยตั้งเป้าว่าจะมีลูกสี่คน
ไม่เอา
แล้วก็ไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งเขาบอกดีเลยเพชรพี่เนี่ยลูกสี่เมียสี่
อุ้ย
อ้าว
อืม
ใช่แต่หมายถึงว่าเขาเลิกกับคนแรกแล้วก็ไปเลิกกับคนสองเลิกกับคนสาม
เข้าใจ เลิกคนสาม
สุดท้ายเขาก็เอาลูกแบบหมายถึงว่าดูแลลูกทั้งสี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยากอยากได้แบบนี้ไหม
พอเราคุยกับพี่เขาไปนานๆปุ๊บ ไม่เอาดีกว่ามันซับซ้อนเกิน
อืม
มันน่าจะลำบาก มันน่าจะลำบากชีวิตเกินไป
option สองถ้าเขาบอกว่าพี่หนูรู้พี่ไม่อยากแต่งงานแต่มีลูกกับหนูหน่อยค่ะ
อ๋อ
ไม่เอา
ไม่
เฮ้ยเหรออันนี้ชัดเจนมาก
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ไม่เอาแล้วตอนนี้คือสรุปในหัวช่วงนี้ก่อนมันมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้
เลยอะ
ฮะ
แต่เราอะรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นแบบนี้คุยได้มีแฟนใหม่ได้แต่ถ้ามีลูกอีกไม่เอาละ
อืมอันนี้วางกรอบ
อ่าเอาเอาเอาไทก้าคนเดียวแล้วกันใช่ใช่
ไทก้าคนเดียว ไม่อยากได้ลูกสาว
ไม่ ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
จริงทำไมอ่ะ
ใช่ใช่เพราะเราเป็นคนที่แบบว่ารักมากหวงมาก
เออ
แล้วก็ เอ่อขี้ห่วงอ่ะอย่างไทก้าไม่สบายอย่างเงี้ย เราจะไปกังวลมากนอนไม่หลับลูกหายใจแบบฟืดฟาดฟืดฟาดโทรหาแม่มันแม่มันบอกไม่เป็นไรหรอกเป็นเด็กเป็นทุกคนอ่ะคือแม่เขาจะดูแบบสตรองกว่าเราเราจะขี้ห่วงประคบประงม
และยิ่งถ้ามีลูกสาวยิ่งเป็นหนักกว่านี้อีก
อ่ะลูกสาวเนี่ยจะเป็นตอนที่เขาเป็นสาว
อ๋อ
อ่ะแล้วถ้าตอนเด็กๆเหมือนถ้าเกิดว่าแทนใจพี่มิกอะพี่ถ้าพี่มีลูกสาวแล้วมีคนมาหอมแก้มลูกพี่พี่จะเป็นยังไง
เราก็คงจะเราก็คงจะขึ้นเหมือนมิกเนี่ยแหละ
ก็นี่ไงถามว่าคุณอยากคุณอยากจะลงท้ายเลยเป็นเหมือนมิกบรมวุฒิไหม
เออผมว่านะคุณมิกเนี่ยอายุห้าสิบกว่าก็ยังต้องไปเดินแถวทองหล่อ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เขาก็ต้องไปเฝ้าน้อง
อ๋อนู่นไปกินเหล้ากับพวกเรา
แน่นอนอยู่แล้วเขาต้องไปเฝ้าอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่เพชรจ้าพี่บีเคอยู่ไหมมานั่งเป็นเพื่อนหน่อย
เผลอๆหกสิบอ่ะยังต้องขับมาสแตงไปรับลูกเลยเขาอ่ะหน้าผับอ่ะ
ก็เลยไม่เอาละแต่ว่าตอนนี้ถามนะอายุเฮียอายุเท่าไหร่ปีนี้
ตีสี่สิบสี่ครับ
เห็นบอกว่าปีนี้สี่สิบสี่แต่พอเปิดใจกับความรัก
ครับ
กลายเป็นคนเหมือนกลับมาสิบแปดอีกครั้ง
ใช่ใช่เหมือนสิบแปดเลยเหมือนแบบได้วิทยายุทธจากเกาะดอกท้ออะไรมาก็อย่าง
<laughs>
ธาตุไฟมันวิ่งวนดีเหลือเกิน
แสดงว่าสมัยก่อนอาจจะค่อนข้างถูกห้ามในเรื่องของปาร์ตี้ให้ลดน้อยลงป่ะ
เราไม่เรียกว่าห้ามเราเรียกว่าเราตกลงกันคือเราทำให้แบบเต็มใจแล้วก็มีความสุขในห้วงนั้นใช่แต่แค่เราทำตัวอีกแบบหนึ่งในตอนนั้น
อ่า แล้ววันนี้ณวันนี้เลยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เหมือนกลับไปเป็นภูมิแอนเพชรจ้าในวันเมื่อสิบปีที่แล้ว
ซึ่งไม่ใช่คนดีเลยนะ
ใช่ครับเออแต่แต่ว่าแต่เรานิ่งขึ้นเรานิ่งขึ้นเรานิ่งขึ้น
<laughs>
ค่ะเห็นว่าที่บ้านก็คือจัดเต็มหน้าบ้านในพี่สร้างห้องส่วนตัวโดยเฉพาะ
ใช่
ในการปาร์ตี้
ใช่มันเป็นห้องทำใจของพี่มาก่อน
ห้องทำใจคืออะไร
คืออะไร
คือตอนที่เรา hurt hurt หนักๆอ่ะตอนนั้นเราก็ดื่มด่ำล่ำสุราคนเดียวที่เคยออกข่าวไปประมาณสิบเจ็ดวันอะไรเงี้ยเพื่อดื่มเพื่อลืมเธออ่ะเออเหมือนหนังละครชีวิตอ่ะพอเราลืมได้แล้วเราเริ่มอันนี้ได้แล้วอ่ะเราเริ่มรู้แล้วเราชีวิตเราต้องอยู่คนเดียวเราก็เริ่มกลับไปโทรหาสมาชิกเพื่อนเก่าๆว่าเออเฮ้ยเรามารวมตัวกันทุกเสาร์ได้ไหมเขาบอกได้โอเคงั้นเราก็เริ่มวางแผนสร้างผับขึ้นมาในบ้านตอนแรกจะสร้างเป็นร้านกาแฟอ่าแต่ตอนตอนนั้นแก้แก้แก้หมดละกลายมาเป็นผับแทนดีกว่า
ไม่รอดหรอกร้านกาแฟเนี่ยผับมันน่าจะขายดี
ใช่
โอ้แล้วคือห้องนั้นเนี่ยเห็นว่าเคยมีวีรกรรมกินตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนอีกวัน
อ่าแปดโมงครึ่งแปดโมงเช้าไปส่งลูกที่โรงเรียนแต่วันนั้นไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
คือเราเนี่ยไปส่งไทก้าที่โรงเรียนลูกก็เข้าโรงเรียนไปแล้วแล้วก็กลับมาบ้านกำลังนั่งจะไปอาบน้ำอะไรเงี้ยอยู่ดีก็มีเพื่อนมาเพื่อนเนี่ยเพิ่งไปส่งลูกไปโรงเรียน
เอาเหมือนกัน
เออมันบอกเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปรอรับสี่โมง
แล้วจะทำอะไรตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมง
ใช่จะทำอะไรกันดีวะพวกเราทำอะไรกันดีวะ
ทำอะไรกันดีวะ
เล่นฟิตเนสไหมเล่นฟิตเนสไหม
ไม่น่า
ในมือก็เปิดตู้เย็นหยิบไวน์ออกมา หยิบอะไรออกมาอ่ะสุดท้ายเรียบร้อยก็กินไปกันไปเรื่อยๆคือก็ก็จนกระทั่งทั้งพี่เลี้ยงทั้งเพื่อนสนิทอะไรพวกเนี้ยก็เมาตายไปหมดแล้ว
เดี๋ยวแล้วสี่โมงเย็นใครรับลูก
เราเนี่ยแหละเราไปไหวเราไหวเพราะว่าเรามีประชุม business ต่อเรามีประชุมงานกับลูกค้าต่ออีกสุดท้ายเราก็มันจะมีที่มาของอีกคลิปหนึ่งที่แกล้งแกล้งพี่เลี้ยงด้วยอ่าเสร็จแล้ว ลูกค้าก็มาตอนเย็น
เออ
เราก็พาลูกค้าเข้าไปนั่งในบ้านดีๆเลยนะ
ไม่ใช่ผับใช่ไหม
ไม่ใช่ผับ
โอเคโอเคในบ้าน
เผอิญว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็ดู instagram เห็นในผับของเราเขาอยากอยู่ในผับมากกว่า
ลูกค้าผู้ชาย
ลูกค้ามีทั้งชายและหญิงมาเป็นมาเป็นทีมก็มีทั้งเซลล์มีทั้ง marketing อะไรเงี้ยก็มานั่งคุยคุยไปคุยมาผมก็บอกเออเนี่ยผมมีตู้เย็นอยู่ตู้หนึ่งที่แบบ อยากกินอะไรก็หยิบ เขาก็ไปหยิบแอลกอฮอล์กันมา <laughs> เราก็เห็นแล้วว่าอ๋อท่าจะยาว สุดท้ายก็กินตรงนั้นแหละครับกินจนกินจนเหมือนกึ่งแล้วนะกึ่งกึ่มแล้วนะ
เออ
มองนาฬิกาสี่ทุ่ม
เออ
พวกเราออกไปต่อข้างนอกกันไหมออกไปต่อกันลูก <laughs>
<laughs>
ออกไปต่อกันหนึ่งเที่ยงคืนกว่า
เอาเป็นว่าชีวิตสนุกเริ่มกลับมา
ใช่
ทุกวันนี้กลับไปเรามีความเรากลับมามีความสุขกับชีวิตแล้ว
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่พี่อยากได้ยินเอางี้พักกันสักครู่ช่วงเรามาดูช่วงหน้านะครับมาดูนะครับว่าความสัมพันธ์กับคุณอดีตภรรยาคุณนิวเคลียร์เนี่ยหลังโสดกลับมาเซ็กซี่มากขึ้นแบ่งเวลาเลี้ยงลูกกันยังไงสักครู่ที่คุยแซ่บโชว์ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยยามบ่ายพวกเราที่คุยแซ่บโชว์มาคุยกับน้องชายของเราเพชรจ้ากันต่อครับ
อย่างที่เกริ่นไว้เบรกแรกนะคะตั้งแต่โสดทางนิวเคลียร์เอะอะก็ two-piece เซ็กซี่มากพี่เพชรจ้ารู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อคือผมไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเดิมทีสเปคผมเป็นคนไม่ชอบอ่าแบบวับวับแวมแวม
ใช่
อ่าเป็นแบบแก่หัวโบราณอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเขาเป็นสายเซ็กซี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้สึกอะไรนะ
คือก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าเฮียก็ไม่ค่อยชอบให้นิวถ่ายอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ตั้งแต่คบเลยเป็นข้อตกลงตั้งแต่ตอนคบกันเมื่อสิบปีที่แล้วเลยว่าเราไม่ชอบแบบนี้เราไม่ชอบแบบนี้เพราะเราขี้หวงเราขี้หึงอะไรเงี้ยเราอยากเห็นคนเดียว
ค่ะ
อ่าอะไรเงี้ยไม่ชอบแจกฟรี
จ้ะ
อ่าครับผมก็ตกลงกันมาแบบนี้
ค่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้โอ้โห
ก็มันก็ดีนะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ่อไม่ตรงสเปคเราไปแล้วก็คือถูกไหมแต่ถ้าในทางกลับกันเขาแบบหุยเรียบร้อยทุกวันอย่างเงี้ยเราอาจจะใจสั่นหมายถึงว่าแบบ
เข้าใจแล้ว
อ่าแต่ถ้าเออเขาไปไปในทางที่ไม่ใช่สเปคเราอีกต่อไปแล้วอ่ะเรายิ่งรู้ไม่รู้สึกอะไร
แสดงว่าตอนนี้ทำใจได้
โอ้ยทำใจได้มานานมากแล้วครับ
เหรอ
ใช่
ไม่ต้องบอกผู้ชมก่อนนะครับว่าที่รู้จักกันมาสมัยก่อนเพชรจ้าจะห่วงมากจะจะเห็นชุดของน้องนิวเนี่ยน้องนิวเคลียร์เนี่ยก็จะจะปิดคอปิดขาปิดทุกอย่างหมดตลอดซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็มีแรงกดดันจากพี่สาวเขาด้วยนะเพราะคุณอุ้มเขาก็ถ่ายเซ็กซี่ตลอด
ไม่หรอกพี่สาวเขาเป็นเซ็กซี่อยู่แล้วเป็น sexy star ถูกไหมแต่น้องเนี่ยเป็นเหมือน girl group ที่แบบ
เข้าใจ
ใสๆ
เข้าใจ
คิกขุคิก
เราเลยไม่อยากให้เขาไปทางนั้น แต่สุดท้ายแล้วเขาชอบทางนี้เราก็ปล่อยเขาไป
ใช่ใช่ใช่เขาก็อาจจะไปค้นหาตัวเองอะไรเงี้ยก็ก็ดีก็เป็นทางของเขา
ค่ะอ่ะมีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสงสัยคุณผู้ชมค่ะเฮียเนี่ยไม่ค่อยทำงานทำการเขาบอกไม่เห็นทำอะไรเลยทำไมเงินเยอะจังแต่ยังไม่ให้ตอบตอนนี้เดี๋ยวให้มาตอบช่วงท้ายรายการว่าทำไมเงินทองเยอะแยะไปหมดนะคะ
เพชรจ้าตอนนี้ขอบคุณก่อนเดี๋ยวมาท้ายรายการต่อนะ
ได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
คุณผู้ชมคะ
ดูรายการคุยแซ่บShow จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ